พามาอัปเดตรถแฮชแบ็ก ห้า ประตูเข้าใหม่ตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ รุ่น เอส วี รองท็อป ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม มาในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเครดิตดี ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญา ผ่อนยาวๆถึง แปดสิบสี่ เดือนไปเลย มากับเลขไมล์ สี่หมื่นสามพัน โลเท่านั้น ใครที่กำลังมองหารถ Eco Car Hatchback ห้า ประตูอยู่นะคะพี่ๆ ดูให้จบคลิป สวัสดีค่ะพี่ๆพบกับน้ำฝนเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ที่เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คันแน่นอน ที่สำคัญบริษัทตั้งอยู่บนพื้นที่ดินของตัวเองไม่หนีหายไปไหนแน่นอนรับประกันได้ค่ะพี่ๆ วันนี้น้ำฝนพามาอัปเดตรถแฮชแบ็ก ห้า ประตูเข้าใหม่เป็นตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ รุ่น เอส วี เป็นตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เลขไมล์แค่ สี่หมื่นสามพัน โลเท่านั้นค่ะพี่ๆ ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเครดิตดี ผ่อนเริ่มต้น แปดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญา ผ่อนได้ยาวๆถึง แปดสิบสี่ เดือนไปเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มาที่นี่ครบจบแน่นอน เพราะว่ามีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน สถาบันการเงินรองรับมากกว่า สิบ สถาบัน ที่สำคัญมีบริการตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุด จากบริษัทชิค มาตรฐานเยอรมัน มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้น้ำฝนพามาชมตัวรองท็อปกันเป็นสีเทาดำ มาในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ไฟหน้ากันค่ะพี่ๆ ไฟหน้าจะมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light มาพร้อมกับกระจังหน้า ทรงสปอร์ต เป็นกระจังหน้าจะเป็นสีแบบสีดำเป็น no black นะคะพี่ๆ นี่ ฝากระโปรงคมกริบ สันคมกริบ ไม่มีบุบ ไม่มียิ้มแน่นอน นี่ จุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอ้า ตัวโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะพี่ๆ นี่ดู ส่วนล้อเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ตัวโป่งซุ้มล้อไม่มีบุบค่ะพี่ๆ ดูกันเลย ตัวนี้จะเป็นตัวสีเทาดำ รับประกันโครงสร้างนะคะพี่ๆ เป็นรถบ้านมือเดียว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ กอไม้กับสีแน่นอน กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว ที่จับจะเป็นแบบโครเมียม ภายในจะเป็นโทนสีดำค่ะพี่ๆ นี่ เดี๋ยวเรามีปรับสภาพรถให้นะคะ ภายในยังใหม่ๆเลย เลขไมล์แค่ สี่หมื่นสามพัน โลเท่านั้น ข้างหลังจะมาพร้อมกับ เสาอากาศ shark fin นี่ ส่วน หลังคารถไม่มีบุบไม่มียิ้มแน่นอน กระจกเดิมๆรอบรอบคันค่ะพี่ๆ กระจก จาก Honda รอบคัน ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มีที่ปัดน้ำฝนหลัง มีสปอยเลอร์ มีเซ็นเซอร์กะระยะ มีกล้องถอย คันนี้ได้ไปสวยค่ะพี่ สวยๆแบบนี้เลย ไม่ต้องปรับสภาพเยอะ ตัวซิตี้โลโก้ยังอยู่ครบ นี่ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง เดี๋ยวเรา เปิด ให้ชมด้านหลังดีกว่า ข้างหลังสามารถวางของได้จุกๆ นี่ ตัวน็อต ตัวน็อตไม่มีหลุดไม่มี อ่าแน่นอน ตัวน็อตยังเดิมๆค่ะพี่ๆ ให้ดูแบบ รถสวยคัดเกรด เอ ต้องบริษัทเพชรยนต์ ใครใครสนใจสามารถมาทดลองขับได้ค่ะพี่ๆ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี รับประกันได้ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน ส่วนเบาะตรงนี้พับปรับได้นะคะพี่ๆ มีไฟ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่า ด้านในจะหุ้มด้วยหนังเดินด้ายสีเทา นี่มีเซ็นทรัลล็อก มีเปิดปิดกระจกที่จับจะเป็นแบบโครเมียม อันนี้เดี๋ยวเรามีมีปรับสภาพให้ค่ะพี่ๆ มีล้าง มีชำระ มีสปาให้แน่นอน อันนี้พาพี่ๆมาชมก่อน โลโก้ซิตี้ นี่ตัวน็อต ไม่มีเคลื่อน ไม่มี หายแน่นอนค่ะพี่ๆ ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเครดิตดี สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า ข้าราชการ พนักงานสายออฟฟิศ นี่ตัวเวทอาร์ต เดิมๆค่ะพี่ๆ นี่ เบาะปรับได้ คนขับ เบาะจะปรับได้ปรับสูงต่ำได้หกทิศทาง เบาะยังใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอทัชสกรีน ตรงคนขับจะมีไฟส่องสว่างตรงเท้า นี่ เบาะใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆด้านใน นี่ด้านในไม่มีไม่มีรอย ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยอะไร เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆชม ปุ่มสตาร์ท นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มด้วยหนัง อันนี้สวยมากๆเลย อันนี้จะเป็นแบบ เปียโนแบล็กสีดำ โลโก้ Honda นี่ นี่ค่ะพี่ๆ ไมล์แค่ สี่หมื่นสามพัน โลเท่านั้น มีรับสายวางสายพูดสั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียง ต่างๆ จอทัชสกรีน นี่ มีวิทยุบลูทูธ รับสายวางสาย สา-สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นี่ แอร์ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะพี่ๆ นี่ มีระบบต่างๆ หรือว่าจะเป็นออโต้ก็ได้ นี่เดี๋ยวเราดู อันนี้มีกล้องถอย มี ลำโพง มีสี่ มีประมาณสี่ตำแหน่งค่ะพี่ๆ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ นี่ เดี๋ยวเรา นี่กดออก บลูทูธต่างๆ เป็น ออโต้ อันนี้ที่พักแขน เรามาดูช่องใส่เอกสารนี่ เดิมๆค่ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ถ้ามองจากด้านหลัง เบาะหลังสามารถพับปรับแยกอิสระได้ หกสิบสี่สิบ ยังใหม่ๆข้างบนใหม่มากเลยค่ะพี่ๆ มีไฟ นี่มีฝั่งนี้จะมีกระจกแต่งหน้าแค่ฝั่งคนขับ ใครที่สนใจนะคะ พี่ๆสามารถติดต่อมาที่น้ำฝนได้ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หก เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันค่ะพี่ๆ นี่กระจกเดิมๆทั้งสี่บานทั้งคันค่ะพี่ๆ ของ Honda เดี๋ยวเราดูชมด้านหลังกัน รายละเอียดต่างๆ มีปรับสภาพรถ มีตรวจสภาพรถให้ เบาะหลังก็ยังใหม่ๆ ยังใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆ สามารถข้างหลังปรับ ได้ สี่สิบ หกสิบ นี่นั่ง อันนี้ อันนี้เบาะคนขับเอนมาแล้วนะคะ แต่ว่านั่งยังได้สบายสบาย อันนี้ถ้าเรามองจากด้านหลัง สวยค่ะพี่ๆ ภายในถือว่าไม่กว้าง ภายในถือว่ากว้างสำหรับรถแบบ อีโคคาร์แฮชแบ็ก ห้าประตู สวย นี่ตรงคน นั่งเบาะข้าง ให้ดูแบบละเอียดละเอียด สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อมาที่น้ำฝนได้หรือว่าอยากมาทดลองขับนะคะพี่ๆ สามารถมาได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีบริการจัดไฟแนนซ์ ถ้าพี่ๆไม่สะดวกมา มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มี สิบ สถาบันการเงินรองรับ ที่สำคัญเปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ใครสนใจนะคะพี่ๆ สามารถมาได้ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ห้องเครื่องดีกว่า มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เครื่องยนต์กันดีกว่า อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะพี่ๆ ห้องเครื่องยังใหม่ๆเลยค่ะ ตัวน็อตไม่มีเคลื่อนไม่มีหลุดแน่นอน ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะพี่ๆ ไมล์แค่ สี่หมื่นสามพัน โล ราคาป้ายแดงจะอยู่ที่หกแสน หกแสนกว่าบาท ลดเหลือ ลดจากราคาป้ายแดงมา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพันหนึ่งร้อย บาท มีระบบต่างๆให้ มีกุญแจสำรองให้แบบนี้เลย เป็นรุ่นรองท็อปสีเทาดำ ใครที่สนใจนะคะพี่ๆมีไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้าน ถ้าพี่ๆไม่สะดวกมาที่ร้าน หรือมาที่ร้านมี สิบ สถาบันการเงินรองรับแน่นอน ที่สำคัญมาที่นี่ครบจบที่เดียวมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้รุ่นรองท็อปนะคะพี่เพิ่งเข้ามาใหม่ ใครที่สนใจต้องรีบมาจอง เพราะว่าเข้ามารุ่นนี้ไม่ได้เข้ามาบ่อยๆ ค่ะพี่วันนี้สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆนี่ ใครที่ชื่นชอบนะคะ พี่ๆสามารถทักมาหาน้ำฝนได้ที่เบอร์หรือว่าไลน์ข้างล่างได้เลย ผ่อน แปดพันหนึ่งร้อย บาท ทุกได้ทุกอาชีพ ใครที่สนใจนะคะ พี่ๆอย่าลืมติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปรถเข้าใหม่ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ